เรียบร้อยครับ สวัสดีครับพี่น้อง เช้ามื้อนี้อากาศดีครับ เมื่อกี้นี้ยิงนกเจ่าอยู่พู้นครับ กล้องมันบ่ชัดดอก กล้องมันราคาถูก แดดยังบ่ทันออกครับ ลมก็บ่ทันมี นกหลายมื้อนี้ มันบ่ได้ยิง ถืกอยู่ครับเมื่อกี้ แต่ว่าบ่ทันได้ไปเอา มากับ CZ เจ้าเก่าครับ 457 พรีเมียม เดี๋ยวไปเบิ่งโตก่อนครับ เป็นตาฮกอยู่ โอ้ ไกลหลายก็ยิงบ่ถืกพี่น้อง ยิงนกเจ่าอยู่พู้น ปลายไม้พู้นพี่น้อง โอ้ย บ่ถืก ฮอดบ่ใกล้นกเลย มันไกลหลายก็ยิงบ่ถืก ไป ออกหาหมายใหม่ต่อ นกเขาพี่น้อง เรียบร้อย ยิงนกเขาอยู่ต้นขามพู้นพี่น้อง พู้น ไกลเติบอยู่ครับ เดี๋ยวไปหาตัวก่อน พาพี่น้องไปหา หมายใหม่อีกครับ มื้อนี้แดดบ่ออก ออกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอีกหน่อยจั่งสิเข้าบ้าน ตกซิน้อ โอ้ย มาตกไกลแท้บัด เป็นไงวะ นกเจ่าพี่น้อง บ่ไกลดอก เรียบร้อย ยิงนกเจ่าต้นพอกนี่ครับ บ่ไกลดอก บ่พอ 40 เมตร นี่ยิงงาไต่ๆ นี่ พาพี่น้องไป หาตัวครับ เนี่ยมันบินขึ้นจากนี่ เขาเหลืองหมดแล้ว เดี๋ยวเขาเจ้าเกี่ยวแล้ว โอ้ งามงาม อุ้ย ลมนี่ นี่อยู่งาพอกนี่ครับ โอ้ โอ้ มันตายเลย หมานครับ พาพี่น้องอวยกลับบ้านบัดนี้ พอได้อยากได้กินแล้ว เข้าบ้านแล้วพี่น้อง วันนี้สามแต้มครับ เจ่าสอง เขาหนึ่ง ฝนทำท่าสิรินมา พออยากพอกินแล้วมื้อนี้ หมานอยู่ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ไว้มีโอกาสมาพาพี่น้องมาเบิ่งทุ่งนา บรรยากาศดีๆ อีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละครับ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ